วาสนา วาสนา วาสนาไม่มี ตรูก็ต้องทำใจ ไม่ถูกอ่ะ ไม่ถูกอ่ะ ซื้อเลขบ่ถูก ตูก็ต้องทำใจ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาตัดคลิปวัดเนินกระบกต่อนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่จบเรื่อง ก็ตอนนี้ก็เซลฟี่กับจุดเช็คอินนะคะ วัดเนินกระบกนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เดินขึ้นไปบนวัดแล้วนะคะ ก็สามารถไปถ่ายรูปเซลฟี่ได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นจุดที่สูงนะคะ ก็มองลงมาข้างล่างนะคะ จะเห็นทุ่งทานตะวันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วจะมีจุดเช็คอินนะคะ ที่เป็นทิวแถวต้นสนอีกนะคะ มองไปด้านหลังเรานะคะ จะเห็นภูเขาเลยนะคะ แล้วก็เห็นแม่น้ำคลองน้ำนะคะ จะเห็นอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็จะมีภูเขานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะมีไร่มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็ถ้าเรายืนนะคะ ก็จะเห็นเป็นทุ่งทานตะวันด้วยนะคะ ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน ตรงนี้นะคะ ดอกบัวนะคะ สวยนะคะ สีเหลืองนะคะ สวยมาก พอเราเดินขึ้นบันไดพญานาคมานะคะ เราก็จะพบกับหน้าวัดนะคะ ที่เป็นโบสถ์นะคะ ที่สีทองสวยงามมากนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญเข้าไปชมด้านในได้นะคะ แต่วันนี้นะคะเรารีบนะคะ วันนี้เรารีบนะคะ เราเลยไม่ได้เดินเข้าไปดูในโบสถ์นะคะ ก็วัฒนธรรมไทยนะคะ ก็ต้อง สวัสดีค่ะ แบบไทยๆแบบนี้นะคะ สวัสดีไปหลายรอบแล้วนะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เดินเข้าไปดูด้านในได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ ก็ดูอยู่ข้างหน้านะคะ ก็สวยงามมากแล้วนะคะ สวยงามนะคะ สนามหญ้าแบบว่าเขียวสะอาดค่ะ สะอาดค่ะ ก็ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์นะคะ จุดชมทุ่งทานตะวันมุมสูงนะคะ แล้วก็เป็นมุมไกลๆนะคะ ก็จะเห็นแบบนี่นะคะ ทุ่งกว้างเลยนะคะ ก็จะเห็นต้นทิวสนด้วยนะคะ แล้วก็จะเห็นทุ่งทานตะวันนะคะ สำหรับ Popklin นะคะ Popklin ว่าตรงนี้สวยนะคะ ถ่ายรูปตรงนี้จะเป็นมุมที่สวยเลยนะคะ เพราะว่าได้เห็นทุ่งทานตะวันแบบมุมไกลๆแล้วก็เป็นมุมสูงนะคะ อันนี้ก็โพสท่าไปนะคะ นี่เอาโพสไปเอาค่ะโพสค่ะโพส โพสไปค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ทุ่งทานตะวันนะคะ แบบเต็มๆเลยนะคะ เต็มตาเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นโพนะคะ สีเขียวสวยงามนะคะ ก็ถัดไปก็จะเป็นไร่มันนะคะ แล้วก็จะเป็น ทุ่งทานตะวันนะคะ ที่แบบ กว้างไกลนะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ถัดไปนะคะจะเห็นภูเขานะคะ แล้วก็ ท้องฟ้า วันนี้นะคะมีฝนปรอยๆนะคะ ก็ท้องฟ้าไม่ค่อยฟ้าเท่าไหร่นะคะ ก็มีหมอกนิดหน่อยนะคะ ก็เซลฟี่สักหน่อยหนึ่งนะคะ มุมสูงนะคะ เราก็หมุนให้ดูนะคะ วิวแบบทั่วๆนะคะ พาดกล้องให้เห็นทั่วๆนะคะ วันนี้นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็โอ้โหรถจอดเต็มไปหมดเลยนะคะ รถเยอะมาก คนเยอะมากเลยนะคะ นี่ ก็มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็เท่ากับได้ทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่า เป็นทุ่งทานตะวันนะคะ ของทางวัดนะคะ เขาปลูกไว้นะคะ ให้คนได้มาเที่ยวชมกันนะคะ แล้วก็ บริจาคนะคะ คนละ 20 บาทนะคะ เพื่อบำรุงทุ่งทานตะวันนะคะ ก็เท่ากับได้ทำบุญด้วยนะคะ ได้เที่ยวด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นทุ่งดอกกระดุมนะคะ วันนี้ก็ดอกเหลืองๆนะคะ มีไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอให้เราได้เห็นอยู่นะคะ เหลืองๆนั่นนะคะ
จะเป็นดอกกระดุม
ก็สวยนะคะ ถ้าว่ามีดอกเยอะๆนะคะ จะสวยมากเลยนะคะ แต่วันที่เราไปนะคะ มันก็มีเท่าที่เห็นนี่นะคะ ไม่เยอะนะคะ
นี่ดูนะคะดูนะคะ เนี่ยดอกกระดุม ดอกกระดุมนะคะ ดอกกระดุม ดอกกระดุม
ไปค่ะ ไปดูทุ่งทานตะวันกันต่อนะคะ ก็กลับลงไปด้านล่างนะคะ ก็เป็นทุ่งทานตะวันนะคะ ก็เห็นไหมคะ เป็น เนินเขาตรงนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ที่มี ต้นสนนะคะ ก็ เนี่ยจากจุดนี้นะคะ ถ่ายรูปไปนะคะ จะเห็นแบบว่าเป็นเนินเขากระบกนะคะ ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ แต่มุมที่เราถ่ายตรงนี้นะคะ ก็ ดอกทานตะวันนะคะ มันไม่ค่อยงามนะคะ ต้นมันเล็กนะคะ ต้นมันเล็ก กว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งที่ติดกับไร่มันนะคะ คือแบบว่าจะดอกใหญ่นะคะ ต้นจะใหญ่กว่า ต้นจะงามกว่านะคะ ตรงนี้มันต้นไม่ค่อยงามนะคะ ส่วนมากเขาก็จะไปถ่ายตรงที่ต้นใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ งามๆนะคะ มุมสวยนะคะ ทำ TikTok ต่อนะคะ ยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็ เทคที่2นะคะ เทคที่2เดินไปไกลหน่อยนะคะ จะเห็นแบบว่า แถวทิวแถวนะคะ ต้นสนนะคะ แล้วก็จะมีจุดเช็คอินอยู่เห็นไหมคะ ข้างบนนู้นนะคะ จะมีจุดเช็คอินนะคะ สวยนะคะ ขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้เราก็ ทำ TikTok ก่อนนะคะ ทำแบบ ภาพแบบถ่ายกับทุ่งทานตะวันนะคะ เทคที่3นะคะ ก็ยัง เดินไม่เสร็จนะคะ เทคที่3ผ่านไป เทคที่4ลองมุมกว้างดูบ้างนะคะ มุมกว้างๆนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ มุมกว้างๆนะคะ ก็ต้องลองถ่ายหลายๆมุมนะคะ จะได้ มีรูปสวยๆนะคะ มาอวดเพื่อนๆนะคะ
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวอ่ะเออเราอยากไปดูดาวเออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าแล้วเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมก็ฝนมันตกเราจะไปที่ไหนอ่ะเราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะก็คิดไม่ออกก็ฝนมันตกฝนมันตกฉันก็คิดไม่ออกอยากจะไปที่ไหนนะอยากจะ
ก็ยังมีดอกที่ตูมอยู่เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมมานะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็เช็คอินนะคะ วัดเขากระบกนะคะ หมอกกำลังสวยวันนี้ แบบว่าฝนแบบปรอยๆนะคะ ไม่ร้อน
อันนี้เขาเป็นอะไรอะคะ
อ๋อเขาดักเม็ดค่ะ <laughs> เม็ดดอกทานตะวันนะคะ อย่าคิดมากสิคะ เม็ดดอกทานตะวันมันหนักนะคะ ไปค่ะ นะคะ เรากำลังผ่านทุ่งทานตะวันไปแล้วนะคะ ผ่าน ท้องทุ่งทานตะวันนะคะ สวยงามมากมายนะคะ
ช่วงนี้นะคะอากาศอุ้ยอะไรคะเนี่ย
นะคะ
อากาศ
ก็มีลุงเฝ้าสวนนะคะ ก็มายืนเฝ้าเราอยู่นี่นะคะ ลุงเฝ้าสวน
อากาศหนาว
ไป
ลุงเฝ้าสวนนะ
ลุงเฝ้าสวนค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วนะคะ
เอออย่างนี้นี่
จะสูงไปไหนอะพี่
แบบลุงเฝ้าสวนตามเราติดเลยนะคะ ลุงเฝ้าสวน
สวยมา คนสวยตามติดค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ส่องไปตรงนั้น
เสร็จแล้วค่ะ
อู้ คนสวยชอบ
นี่นะคะ สวยงามมากต้นสูงมาก สูงจริงๆ เราต้องสอยดอกทานตะวันกินนะคะ ว่าค่ะสอยทำไมคะเอามีดตัดเอาเลย เอามีดตัดเลยนะคะ ไม่ต้องสอย โอ้สามดอกสามดอกควบ
แม่ แม่มานี่กัน อะไรอ่ะ แม่ดูสิ ไหนอ่ะ ป้อนหนึ่งแล้ว
เราต้องสอยเมล็ดทานตะวันกินนะคะ แต่เราจะไม่สอยนะคะ เพราะเราจะตัดต้นเลยนะคะ ตัดโคนต้นเลยค่ะ
อันนี้เขาเป็นอะไรเหรอคะนั่นน่ะ
ติดนะเนี่ย ต้องตัดเรานิดนึง
เก๋วิ่งไปเก๋วิ่งไป
วันนี้นะคะเรามีน้องเกะนะคะไดอารี่เลิฟรี่นะคะมาด้วยนะคะนี่นะคะ น้องก็อยากเดินนะคะ เห็นเราหมุนหมุนน้องก็อยากนะคะ
ไอ้เกเหวียงมั่งเดี๋ยวแกเหวียงกระเป๋าเร็ว
น้องก็แจมนะคะ น้องก็แจมด้วยเลย กลายเป็นฮาไปนะคะ แทนที่จะสวยนะคะ เซ็กซี่นะคะ กลายเป็นฮา
รถชาร์จกล้องขึ้นไปข้างบนนิดนึง
ไหนอะไหนก็
ไหนๆก็ฮาแล้วนะคะก็ฮาให้สุดนะคะฮายาวไป
เก๋ไปเหวียงข้างหลังไปก่อนนู่น
แอบนะคะ นี่แอบมาเดินมุมนี้นะคะ น้องเก๋ต้องไม่เห็นนะคะ มาแอบมาเดินนะคะ นี่ชมทุ่งทานตะวันนะคะ แบบฟินๆนะคะ
หน้าเอ๋อมาก ไม่ไหวแล้ว
วาสนา วาสนา วาสนามีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก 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 บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ แข่งบุญละมันแข่งกันยาก บุญมันมีไม่เหมือนกู มึงก็ต้องทำใจ What's up? What's up? What's up? ชีวิตกูละแมะชิลโคตร